มาชมการทดสอบรถทางไกลบน เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ซึ่งในอนาคตรถไฟดีเซลและรถไฟฟ้าจะวิ่งร่วมกันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการทดสอบระบบ นี่ก็เป็นรถนอน CNR รถนอนใหม่ 115 คันนะ
ขบวนรถจาก The train to Bang Sue Station is arriving at platform 2. Please stand clear of the platform edge.
เป็นการยกระดับพัฒนารถไฟนะครับ ทางรถไฟฟ้ารถไฟชานเมืองและรถไฟทางไกล ในอนาคตนะครับเราก็จะได้เห็นการทำงานร่วมกันระหว่าง รถไฟฟ้าแล้วก็รถไฟดีเซลนะครับ ซึ่งการออกแบบรถไฟฟ้าสายสีแดงก็เป็นการออกแบบให้ รองรับทั้ง รถไฟดีเซลและรถไฟฟ้า รองรับทั้งรถชานเมืองและรถทางไกลนะครับ ช่วงนี้ก็ได้เปิดให้บริการในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีแดงไปแล้ว ในช่วงปลายปีนะครับหากการทดสอบเป็นไปได้ด้วยดีก็จะมีการให้ ขบวนรถ ที่ใช้รถจักรดีเซลทำขบวนขึ้นมาวิ่งร่วม บน เส้นทางเดียวกับรถไฟฟ้าสายสีแดงด้วย ในภาพเมื่อกี้ในชุดเมื่อกี้คลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับก็เป็น รถจาก Hitachi 4517 ที่ลากรถนอน CNR นะครับเป็นรถนอนชุดใหม่ของรฟท.115 คัน มาจากจีนนะครับ ก็ได้ขึ้นมาวิ่งบนทาง รถไฟฟ้านะครับเมื่อกี้ก็จะเห็นว่ารถสวนกันพอดีแล้วก็คาดการณ์ว่าตัวรถนอน 115 คันเนี่ยแหละครับจะเป็น รถทางไกลชุดแรกนะครับที่จะให้บริการในสถานีกลางบางซื่อ เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับจะมีขบวนอื่นให้ดูอีกครับ